สวัสดีครับ พระองค์นี้นะครับเป็นหมายเลขที่หกสิบเอ็ดแล้วนะครับในการประกวดพระทุกองค์นะครับผ่านการตรวจรับรองมาตรฐาน พี เอส เอ แล้วครับแล้วก็ถึงจะได้นำมาออกคลิปนะครับอย่าลืมเข้ามาวิวเข้ามาโหวตนะครับในคลิปนี้นะครับ หมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ องค์นี้เป็นแบบกรอบกระจกไม่ตัดขอบนะครับ ก็คือมาทั้งแผ่นเลยนะครับแล้วก็ตัดที่มันคือพระบางด้วยนะครับเนี่ยดู ไม่ค่อยเจอนะครับบางกว่าพระสมเด็จปกติอีกนะครับ แต่พระเนี่ยเป็นลักษณะของสุโขทัยนะครับ คือนะเกศทะลุซุ้มนะครับ ซุ้มเนี่ยเราเห็นชัดเจนในสัดส่วน golden ratio นะครับถ้าไม่ใช่กำแพงเพชรส่วนใหญ่จะตัดบริเวณนี้นะครับตัดบริเวณนี้นะครับแล้วก็ แข้งสันชัดเจนนะครับ แล้วก็ฐานเขียงเห็นอยู่นะครับนี่เวลาดูนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเนี่ยนะครับ มีลักษณะของการแตกลายสังคโลกนะครับนี่แตกทั้งองค์และแตกสวยคือแตกมันนะครับเงามันที่แข้งสันนะครับ แล้วพระนี่มีลักษณะสังคติลงมาด้วยนะครับแบบ พระสุโขทัยนะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ฐานเขียงเห็นไหมฮะบริเวณนี้มีลักษณะของ ร่องรางน้ำตรงนี้ตรงตรงนี้เฉียงนะครับ ก็ผิวสวยงามนะครับซุ้มหักมุมนะครับเดี๋ยวไปดูกล้องกำลังสูงครับ นะครับผิวเนี่ยหนึกนะครับ หนึกหดหนึกนี่แหละก็ทำให้แตกเกิดการแตกลายสังคโลกนะครับ หนึกนุ่มแต่ไม่ฟูนะครับ แล้วก็มีลักษณะของผลึกอยู่ด้วยนะครับนี่เป็นพระซุ้มกอนะครับเราเห็นได้ว่าลายเนี่ยไปทั้งองค์เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าลายที่เห็นเนี่ยเป็นลายลักษณะแบบแตกรากผักชีแบบเกิดจากการหดนะครับ ไม่ได้เกิดจากความร้อนที่ทำให้แตกนะครับ หลายคนที่พูดเรื่องไมโครเวฟนะครับเดี๋ยวผมจะหาพระลองทดลองดูนะครับพระใหม่ผมนี่แหละ ที่ทำนะครับ ดูว่ามันจะได้ไหมถ้าแตกแบบนั้นมันน่าจะแตกแบบกระจายหรือบางคนบอกมีการทอดนะครับต้องดูว่า ใช่จริงหรือเปล่าแล้วเนื้อแบบไหนนะครับแต่เนื้อเนี่ยคือสวยนะครับ และที่สำคัญคือความที่ดูนุ่มและมีความมันเงานะครับและการแตกลายต่างๆเนี่ยเกิดจากลักษณะของการหดเห็นไหมครับไม่เท่ากันเลยแล้วหด แล้วเวลาเราดูเนี่ยก็จะมีลักษณะของเขาเรียกว่า นะครับเนื้อที่ ดูแลตัวเองจากการผลิตต่างๆที่ขึ้นมานะครับสองนี้จะดูเรียบเลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นเนี่ยตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ มีผงตะไบทองนะครับใครที่ชอบพระลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาโหวตนะครับ แล้วก็เราไม่ค่อยเจอด้วยนะครับแบบนี้นะครับสวยงามนะครับเนี่ย ทั้งองค์นะครับ แตกลายสังคโลกผิวมันเงาและแตกแบบเนื้อหดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ